สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียวก็จะมารีวิวห้องพักที่โรงแรม The Rich Boutique Hotel นะคะ ที่อยู่กรุงเทพค่ะ อันนี้คือเปิดประตูห้องมาแล้วนะคะ ก็ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มีที่เสียบคีย์การ์ด มีแอร์ มีอะไรปกตินะคะ ตรงนี้ก็เป็น โต๊ะเขียนหนังสือนะคะ แต่ทำเป็นปูนเปลือยเนาะ เก้าอี้ก็เป็นแบบมินิมอลนะคะ อันนี้เป็น ตู้เสื้อผ้า เป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ก็ไม่มีอะไร ส่วนเตียงนอนนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นห้องเตียง 6 ฟุตนะคะ ที่เห็นแสงสว่างคือก็เป็นห้องน้ำค่ะ มีแอร์อยู่ฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะมินิบาร์นะคะ ก็มี ขวดน้ำดื่มนะคะ 2 ขวด 2 ขวดเล็กนะคะ แล้วก็ กระติกน้ำร้อน ก็ตู้เย็นมินินะคะ เปิดปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น ทีวีนะคะ ต่อไปมาดูห้องน้ำกันเลยค่ะ เมื่อกี้ก็ใช้ห้องน้ำไปแล้วนะคะ ห้องน้ำก็เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยค่ะ อันนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะ ก็มีกระจกเนาะ กระจกบานใหญ่นะคะ นี่เป็นชักโครกนะคะ มีถังขยะ มีทิชชู่ ตรงนี้เป็นส่วนอาบน้ำนะคะ มีราวไว้แขวนผ้าเนาะ ก็มีที่นั่งอาบน้ำนะคะ ฝักบัว แล้วก็มี rain shower นะคะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะ เหมียวก็ได้พาทุกคน room tour ห้องพักของโรงแรม Rich Boutique Hotel กันไปแล้วนะคะ โดยรวมนะคะ ความสะอาดก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดีนะคะ ราคาคืนละ 1,000 บาทนะคะ อันนี้คือเหมียวมาประชุมเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสได้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมห้องกันนะคะ อยากจะฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะอ้อลืมบอกนะคะ ทางโรงแรมมีอาหารเช้าให้ด้วยนะ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีนะคะ เพราะว่า feel มันเหมือนแบบ โรงแรมกึ่งอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่สุดท้ายก็มีนะคะอาหารเช้า แต่ว่าให้เราเลือกนะว่าจะเป็นข้าวต้มหมูข้าวต้มไก่หรือว่าเป็น American breakfast นะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะสำหรับคลิปหน้าเหมียวจะพาไปที่ไหนยังไงนั้น รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกันติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ